ทุกคนเราไปอันนี้มาแล้วแต่เราขอรีวิวใหม่นะคะ
นี่ความคมชัดๆเลย ความคมชัดๆเลยครับยิบเลยนะครับ
อันนี้เนี่ยเรา
ยิบเลยนะ
อันนี้คือสกุชชี่ดัง
อ่ะต่อไป
เอ้ยกลับด้าน
ของคุณอะไรเนี่ยดี
แล้วมีใหม่
ซี อันนี้ไม่เกี่ยว
ส่วนอันนี้คือเป็นเนย
ดี ซี อ่าของคุณ ดีซี อ่า
เราทำเอง
อันนี้ของคุณ ดี ซี นะครับ
ไม่ได้ซื้อ
ไม่ค่อยคมเท่าตัวของทีคนงาน
นี่นะคะ เก็บใส่ เรามีเป็นประเทศไทยด้วยนะ
เพราะว่า ฟันของลูกค้าเนี่ยมันห่างนะครับ อันนี้ลูกค้าให้ลับคมอย่างเดียว ผมก็เลยลับให้มันให้มันเรียบเฉยๆ
ที่สุดเราอยู่นะ ให้
นะครับ แต่ว่าเรื่องความขาวเนี่ยไม่เท่า
ให้เจ็บก่อน ส่วนอันนี้เป็นกล่องสุ่ม
นะครับไม่เท่าเพราะว่าไม่ได้แต่งฟัน นะฮะ
เดี๋ยวค่อยรีวิว
อันนี้ผมแค่ลับคมให้มันคมขึ้น จากมันตัดไม่เข้ามันจะตัดเข้า
แต่
แต่ว่าถามว่าขาวไหมมันจะไม่ค่อยขาว เพราะว่าฟันลูกค้าเนี่ยมันไม่คีบ
ไม่ได้
เพราะลูกค้าแต่งตามไม่ได้ซื้อที่ร้านผมนะ
แต่เราลืมพับการให้แต่เราตักจุ่มให้แล้วแต่ไม่เป็นไรเราจะมาทำใหม่
ลูกค้าซื้อที่อื่นมานะ มาให้ลับคมอย่างเดียว ผมก็เลยลับคมแค่อย่างเดียวนะครับ มันก็จะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราจะผิดหรือเปล่า เป็นอะไรดีเนาะ อันแรกนะกัน โอ้ย
นี่ของลูกค้านะครับที่ส่งมาเทสนะครับผม
หยิบผิด
ลูกค้าต่างประเทศนะครับตัวนี้นะ ฟัน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรฟัน ฟันไม่คม มันโยกได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวตัดให้ดูเลยครับเครื่องเบานะครับลูกค้า มันเทสชัดนะครับ
มันชอบเสียวอ่ะทุกคน เราชอบดูผิดนะคะ
ตัวนี้ของลูกค้านะครับที่ส่งมาเทสนะครับ
ตอนเราถ่ายเป็นแบบนี้อ่ะ มันอยู่
ลูกค้าต่างประเทศนะครับตัวนี้นะ
ฝั่งนี้นะคะ
ฟัน
แต่เราไปเผลอจากฝั่ง
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรฟัน ฟันไม่คม
นี้
มันโยกได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวตัดให้ดูเลยครับเครื่องเบานะครับลูกค้า
โอ้ย
มันเทสชัดนะครับ อันนี้ของลูกค้านะครับที่ส่งมา
คนอ่ะ อันนี้คืออะไรน้องเราถาม โอ้ย เอ้ย เพื่อนเราถาม นี่ อันนี้นะคะ ได้ไปแล้วต่อไปอันนี้อย่าเอาก่อน
โอเคครับ มีการตัดนะครับโอเคให้ผมตัดได้ครับค่อยๆแต่งเบาๆนะครับลบทำฟ้าก่อน
มาทุกคน อันนี้นะคะ
ขาเรียบที่การผมก่อนแล้วแต่งก่อน ขาบอกว่า
อันนี้คือพอดอิดไว้ใส่การ์ด
นะไปครับ นะผมจบครับต่อไปตีผมเดี๋ยวผมลงให้ให้มันชัด ลงให้ชัดขึ้น นะผมนะแล้วก็ผมจะทำการลบออกจากเนี้ย
โอ้ย
นะแล้วสลับลบออก
ติดผิด
ลบออกไปลบออก ถ้าจะขึ้นสูงก็ลบออกลบออกลบออก ความเขา ไม่ให้ขอบนะ ได้ความเขา
อ่าต่อไป
นะความสวยงาม
อันนี้
แล้วมาหลังกันเลย
นี่ทุกคนเราเก็บมันได้เยอะมากคือแบบ เยอะมากเลยอ่ะ เนี่ย ดู โอ้ยมีแบบผิดกับไม่ได้ผิด ต่อต่อต่อเลยอ่ะ ต่อกี่ชั้นหนึ่งสองสามสี่ต่อสี่ชั้นเนี่ย ต่อสี่ชั้นเนี่ยทุกคนนี่แล้วนะ เราให้เพื่อนเราดูแล้วคือแบบ <gasps> Oh my god ด้านหลังก็มีนะคะแบงค์นี่ กับด้านหน้า แต่คือ เป็นยี่สิบคือแบบก็ อันนี้หมดแล้ว นี่นะคะทุกคน คือแบบเยอะมากเดี๋ยวมันจะมีของอะไรบางอย่าง สองใบด้วยนะทุกคน ของจริงทุกคน เป็นสองพัน
ของลูกค้านะครับที่ส่งมาเทสนะครับ
นี่ทุกคนก็แบบเหรียญก็เท่านี้นะคะ เหรียญแค่เท่านี้ ไม่ได้มีอะไรมากเยอะเกินไป แต่ที่เราแรกเราไม่ได้เอาฝั่งนั้น ที่ใจไม่รู้จะได้
มาเทคคมให้คุณทีคนงานกันนะครับ
จะได้ที่ไม่ได้แก
ลูกค้าส่งมานะครับสองตัวนะครับตัวนี้
จะได้ จะโอ้ย
วี จี อาร์ นะครับ ฟันโยกได้นะครับแล้วก็ตัว
นี่ลูกอมจะหมดแล้วส่วนเราจะให้เอาไว้
กันขอบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดด้วยหนึ่งจุดห้า
นี่ก่อนนะคะ
กันนะครับผม นะครับ เปิดด้วย หนึ่งจุดห้า กันก่อนนะครับ
ที่ใจไม่รู้จะได้อะ
หนู เบาๆหน่อยปั๊บพูดตัวนี้อยู่เบาๆหน่อย เปิดผมด้วยเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ตามคลิปนี้เลยนะครับ ประมาณรองทรงกลางนะครับผม นะครับ เปิดให้ขอบทรงสวยนะครับ ความแรง ความคมอยู่ที่ความแรงด้วยนะครับ ผมไม่หนามาก เปิดแค่นี้ก็ไม่สะดุด แล้วก็ไม่ดึงผมนะครับ แต่ถ้าเปิดเร็วกว่านี้ก็ไม่แน่นะครับ ฟันคมแต่เครื่องไม่ได้แรงนะครับ ก็เปิดแบบนี้เลยครับ ผมจะตัดสั้นๆ ไว้ให้จะเกิน ห้า นาทีนะครับ สำหรับการจับปัตเตอร์เลียนหนึ่งครั้งไม่ให้เกิน ห้า นาทีนะครับ โอเค เปิดขอบทรงแบบนี้ก่อนนะครับ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะเปิดซ้ำๆอย่างนี้นะครับ เพราะผมจับกล้องมือเดียวเนาะ ผมถือมือเดียวถ่ายรูปนะครับ ตัดวิดีโอก็อาจจะไม่ถนัด แต่ว่าผมจะให้ทุกคนเห็นสเต็ปทุกสเต็ปเลยนะครับ เห็นทุกคนเห็นไหมครับว่าผมถือกล้องมือเดียวครับ ผมก็ตัดให้ทุกคนดูได้ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะใช้เบอร์หนึ่งเชื่อมกับ หนึ่งจุดห้า
อันนี้นะคะ
นะครับ ตามคลิปที่คุณเห็นนี่แหละนะครับ
นะคะแต่ไม่เป็นไร
ใช้หนึ่งเชื่อมจุดหนึ่งจุดห้า
เรา
ตัวที่ผมตัดก็เป็นตัวที่ลูกค้าส่งมา
ใช้ด้านอันอื่นก็ได้นี่ใช้ด้านนี้ก็ได้มันก็ใช้ได้อยู่ทุกคนไม่ได้
ลับคมนะครับ นะครับก็ผมก็จะทำสาม step นะครับทุกคนดูนะครับ
เอ้ยยังไม่บายบายสิ
ผมจะทำสาม step
พูดทำไมบายบายบายเบย
นะครับเป็นการไล่เงาช้ำสาม step นะครับ ข้างหลังก็อยากจะให้ถนัดก็ก้มหัวลงนะครับ
อุ้ย
ตามคลิปนี้เลยนะครับลูกค้านะครับ
นะคะนี่เราจะเหรียญ
ก็ทุกคนดูไปนะครับเทคนิคง่ายๆ
ต่อไป
ภายใน ห้า นาทีนะครับ ก็น่าจะสวยงามและสมบูรณ์แบบนะครับ ด้วยการตัดผมแค่มือเดียวนะครับ ก็จะได้ทุกคนจะได้เห็นทุก step ในวิธีการเก็บรายละเอียดต่อผมมานะครับ ตัดแบบไหนก็ได้ครับ ให้ลูกค้าพอใจแล้วกลับมาอีกนะครับ อันนั้นคือหน้าที่ของช่างนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะใช้ ศูนย์จุดห้า เชื่อมนะครับ เชื่อมกับเบอร์หนึ่งตามคลิปนี้เลยนะครับ ใช้ หนึ่งจุดห้าเชื่อมเบอร์หนึ่งนะครับ
นี่นะคะนี่คือร้อยใส่
ปรับ step โยกขึ้นไปนะครับ step หนึ่ง step สอง
ได้เลยได้
และ step สาม โยกขึ้นนะครับ ตามคลิปนี้เลยนะครับ ใครสนใจเรียนเทคนิคการตัดผมก็สามารถทักหาอาจารย์โจได้เลยนะครับ หรือท่านใดสนใจเรียนลับคมก็สามารถทักได้เลย
ส่วนอันนี้เราจะได้
เรียนเสร็จเดี๋ยวจะเห็นช่างมา test ในร้านต่อนะครับก็คือช่างที่ตัดผมในร้านนะครับ
อีกงาน เลยนะคะ
ช่างที่มาเรียน
แบบนี้เลยโอ้ยไม่เหยียบ
ลับคมนี่แหละนะครับ ก็จะมา test ในร้านต่อเลยนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนการ
นี่ทุกคน
ตีนผมเนี่ยผมจะใช้เบอร์ศูนย์จุดห้าสะบัดไปเลยนะครับแต่ผมใช้
แล้วช่วงนี้มากๆเพราะว่าคือแบบ
ศูนย์จุดห้า
หายากมากคือแบบเราได้แต่อันนี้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 อย่างยาวแต่เรา
สะบัด ก็คือ เป็นศูนย์จุดห้า step สาม สะบัด นะครับเพื่อให้เกิดความเงาที่ตีนผมนะครับ
ไม่ได้แล้ว
ตามนี้เลยนะครับไม่ได้ไล่เบอร์เดียวนะครับเราไล่ทั้งหมด
ทุกคนแต่เราได้แต่อันนี้อย่างเดียวเลย
สาม เบอร์
ได้แต่แบบเนี้ย
ก็คือ ต่ำสุดก็คือเบอร์ศูนย์จุดห้านะครับเห็นไหมตีนผมก็จะประมาณ
แต่ไม่ใช่อันเดิมแบบนี้นะเป็นแบบ
ศูนย์จุดห้านะครับ
แบบเรียงเรียงคนแบบเนี้ย
ไม่
แต่เราไม่ชอบเลยอ่ะมันแบบ
ดำมากเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ขาวมากเกินไปให้มีความนวลๆเพื่อที่จะกันขอบได้คมๆนะครับ
มันชอบแบบเนี้ย
แต่ถ้าเรากันขอบด้วยปีศาจดำ
อันนี้อาจจะ
อ่าถ้ากันขอบด้วยตัวของลูกค้า test พอดีเลยลูกค้าส่งมาสองตัวนะครับ
หายากหน่อย คนชอบอยู่ แต่เรามีที่ไทยอยู่นะ
ผมก็จะเอาของลูกค้าเนี่ยมากันโชว์ให้ดูเลยนะครับ ทั้งสองตัว
แต่เราแพ็คไปให้คนอื่นแล้วแพ็คไปให้พี่อะไรใครแบบเนี้ย
นะครับ ตัวแรกก็คือตัวตัด ตัวที่สองคือตัวกันนะครับ นี่ชัดเจนนะครับ
ถ้าเขาชอบบอกว่าฟันเนียนหน่อย
เห็นไหมฮะ นี่ครับเมื่อเราไล่เงาเสร็จนะครับ อย่าลืมไล่เบอร์ศูนย์ด้วยนะครับ
แล้วก็
ถอดฟันรองออกใช้เบอร์ศูนย์ไล่ด้วยนะครับ
ของไป น้อยอยู่แต่
เพื่อที่จะเกิดความขาวเงาที่
แต่ชอบซื้อ
ขอบหูหรือตรงจอนเพื่อให้เกิดความเงานะครับ
เยอะเกิน อยากเลี้ยงแล้วก็มาแบบ
นี่ครับเพื่อให้เกิดความเด่นชัดนะครับ
เยอะขึ้นอ่ะ
ปรับ step
ทุกคนรู้ไหม
นะครับ ปรับขึ้นสุดเพื่อที่จะให้มันเชื่อมกับเบอร์ศูนย์จุดห้า
ถ้าไม่รู้นี่
นะครับ
อันนี้เลยนะน่ะ
อันนี้เป็นสินค้าที่ลูกค้าส่งมาตัว
แต่เราขอซื้อของอะไรแบบนี้ก่อนนะ
สีเหลืองเนี่ยลูกค้าบอกว่า
เพราะว่าเราจะได้
ฟันโยกได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะแก้ให้นะครับฟันโยกได้นะครับ
อะไรแบบนี้
แล้วก็ฟันไม่คมนะครับ อันนี้ผม test ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นปัดทำความสะอาดครับ แล้วเช็คความผิวความเนียนนะครับ
แต่
ตีนผม ศูนย์จุดห้า นะครับ ข้างหน้าเป็นเบอร์ศูนย์ ตีนผมข้างหลังเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ต่อไปการกันขอบ อ่าเอาของลูกค้าที่ส่งมาเลยครับ ลูกค้าบอกว่าอยากกันแบบ อยากได้แบบเสมอบนเสมอล่าง อ่ะ มาดูเลยครับ เสมอบนเสมอล่าง เทสให้เห็นจะๆเลยนะครับว่า การกันขอบให้คมเนี่ยมันอยู่ที่การแต่งฟันนี่ครับวิธีการกันขอบของผม ขวานขึ้นก่อนเดี๋ยวค่อยขวานลงนะครับเพื่อให้เกิด ความโค้งที่สวยนะครับที่เป็นสระอาที่สวยนะครับแล้วก็จิกแบบนี้นะสำหรับผมผมจะขูดลงแบบนี้นะครับเห็นชัดเจนใช่ไหมครับเดี๋ยวผมก็จะเก็บรอยขูดลงแบบนี้นะครับโดยการหงายขึ้นนะครับ ก็เทคนิคนี้อาจจะยากสำหรับเด็กใหม่นะครับแต่ว่าก็ไม่ยากเกินความสามารถนะครับถ้าอยากเรียนก็สามารถทักหาอาจารย์โจได้เลยนะครับมีที่พักให้คำว่าไกลไม่เป็นอุปสรรคนะครับดูช่างโบ้เป็นตัวอย่างนะครับมาจากระยองเพิ่งมาเรียนลับคมกับอาจารย์โจนะครับชุดแรกมาเรียนปัตเตอร์เลียนตัดผมไปแล้วประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับ นะครับ ชุดหลังก็มาเรียนลับคมนะครับเพราะว่าชุดแรกประสบความสำเร็จไปเรียบร้อยแล้ว
ชี อันนี้ได้เสร็จแล้วเนาะ
นะครับดูความคมครับของ
เกอร์
คุณทีคนเดิมนะครับที่ส่งมานะครับทีคนเดิมหรือทีคนสวนผมจำไม่ได้ละทีคนสวนใช่ไหมผมก็จำไม่ได้นะเพราะว่า
อืมเอาไปให้หมดเลย
ลูกค้าเขียน ตัวหนังสือไม่ค่อยชัดนะทีคนสวนใช่หรือเปล่าครับน่าจะใช่นะดูความคมกิ๊บเลยครับตีนผม ศูนย์จุดห้า
เออ
นะครับ นะครับกันไปกันมาดูดูดูตีนผมดำเข้าไปเลยเพราะว่าเพราะว่า
เออยัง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 
ด้วยความขาวนะครับความขาวของตัวกันขอบมันทำให้ตีนผมเด่นขึ้นนะครับก็สนใจส่งมาแต่งฟันเหมือนคุณ
ไม่ใช่ทุกคน เอาให้ไปนิดหน่อยก่อน
ทีคนสวนก็สามารถทักได้นะ ครับ
That is pure that I kiss my life is pure I kiss my ทุกคนนะวิคริสต์มาสคริสต์มาส
เทคมให้คุณทีคนงานกันนะครับลูกค้าส่งมานะครับสองตัวนะครับตัวนี้ วี จีอาร์ นะครับฟันโยกได้นะครับแล้วก็ตัว
คริสต์มาส
กันขอบนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดด้วย หนึ่งจุดห้า กันนะครับผม
I wish we had a Christmas. I wish we had a Christmas. เสียงมันหัวนะคะทุกคน ก็เลยพูด
เทคนิคการตัดผม เทคนิคการตัดผม
นุ่นเลยทุกคน ต้องไปดู
เทสคมให้คุณทีคนสวน
นี่เราติดไว้ตรงนี้นะ อันนี้คือ มือเอาไว้อะไรก็ได้ อ่าหยิบทับไปเลยทุกคน ป๊าป๊า
อืม
หายคริสต์มาสยัง
ยัง
ถ้าหายแล้วบอกหนู ถ้าหายคริสต์มาสคือปีใหม่เลยเหรอ
อืม
ดำมากเกินไปนะครับ
สนใจเรียนลับคม
แล้วก็ไม่ขาว
ก็แค่นี้แหละ แพ็กการ์ดแพ็กเกจ
สนใจเรียนลับคม ศูนย์หกสี่
เจ
ศูนย์แปดเจ็ด
เจ
สี่หกหนึ่งเจ็ด
เบดาดา
อาจารย์โจ
อืม อะไร ไม่มีอะไรนะคือแบบ ก็เฉยๆนี่ นี่ นี่ เฉยๆ ไป
เทคนิคตัดผม
เออ
มาไปกินน้ำอะไรลูก
อืมฮึ อืม อืมอืมอืม อะไรนะ เขาชอบทำแบบนี้มากเลยอ่ะ เราขอดูขึ้นก่อนเราจะเอาอะไร ถ้าไม่เอาปิดแล้วก็ใส่แบบนี้ทุกคน โอ้ยใส่ อะไรเนี่ย อันนี้ก็จะได้แบบนี้เลย ก็เสร็จแล้วนะคะลูก
อะไรอ่ะ ดังยังไงอ่ะ
มันโต เอง
ชัดๆเห็นด้านหลัง ปัดขึ้นไป นี่คือตัดแบบรวดเร็วนะครับ มาหน้า
อยากแกะนี้มากเลยอะอยากแกะมาเนาะ
ค่อยใส่
เราแกะได้ไหม
ตัดโค้งสวยๆ ขอปัดบนฟันล่างเสมอกันจากปลายตัด
อยากลุ้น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 
ปัดบนฟันล่างเสมอกันจากปลายตัด
แต่ไม่อยากลุ้นมากเลยอ่ะเพราะว่า
ชัดๆเห็นด้านหลัง
มันเสียดาย
ปัดขึ้นไป
มันเสียดายมาก เออให้กับใครก็ได้ อยู่ในปีใหม่
อธิบายว่า
อะไรก็ได้นะทุกคน อะไรก็ได้ แต่ของจริง เป็น
อธิบายว่า
ฮะ
นี่สวยนะครับ
ของจริง
ได้คัดนะครับ
นี่ฉันบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ดูฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่ครับไม่ต้องใช้มีดโกนเลยนะครับผม จิ้มเลยนะครับ
ตาใครหยิบได้เอาไปเลยทุกคน
โอเค
ตอนปีใหม่ เราส่งพัสดุแล้วใครหยิบได้แล้วนะ แต่เดี๋ยว
นี่คือตัดแบบรวดเร็วนะครับของลูกค้าต่างประเทศที่ส่งมารับผมนะครับ
ให้ไปเลย วันนั้นอะวันฮาโลวีนแล้วก็
สไตล์เร็วสุดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะ
แล้วก็คริสต์มาสถ้าผ่านคริสต์มาสไปแล้วก็เป็นปีใหม่
เอาสเต็ปออกปุ๊บปัดปุ๊บ นะครับสะบัด
นี่ทุกคน คนปีอะไรเราจะมา ติดสติกเกอร์แบบนี้ได้ แต่ไม่กล้าเปิดอย่างนี้เลยคือแบบลุ้นมากคือแบบจะให้ใครอยู่แต่ไม่อยากให้ใครอ่ะ คือแบบลุ้นมากจะให้จะให้ใครก็ได้ถ้าใครหยิบได้อ่ะโยนไปแบบนี้ ใครหยิบได้ก็คือแบบได้ไปเลย พูดจริง อย่าไปเชื่อทุกคน เราพูดจริงใครอยากได้ได้ไปเลย วันปีใหม่นะต้องมาบ้านย่าแล้วนะ
สวยนะครับมันได้คัดนะครับ ผมเลย ดูฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่ครับไม่ต้องใช้มีดโกนเลยนะครับผม จิ้มเลยนะครับครับไม่ต้องใช้มีดโกนนะครับ ชัดๆเห็นด้านหลัง ปัดขึ้นไป นี่คือตัดแบบรวดเร็วนะครับของลูกค้าต่างประเทศที่ส่งมารับผมนะครับ นี่ผมจะตัดแบบสไตล์เร็วสุดเลย นะครับ เรียกว่าการสะบัดนะครับ ปรับ step เอาปุ๊บปรับปุ๊บนะครับสะบัด
จ้า
ปรับนะครับสะบัดให้มันเร็วนะครับ นะอันนี้คือ ต้องช่วยจับขอบนะครับก็จะเร็วหน่อยนึงนะครับ ปรับ step นะ นะตีผมให้เงาไว้เข้าไว้จะสวยนะครับสองต่อไปเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะ อันนี้ของลูกค้าต่างประเทศนะครับนะครับย้ำนะของลูกค้าต่างประเทศ
จ้า
นะครับ นะเลย ให้ขอบเงาก่อนนะครับจะได้ เสร็จปุ๊บปรับสะบัดออกนะ
แบบนี้เลยทุกคน
แต่ตีผมไม่เท่ากัน
ถ้าทุกคนเปิดมาดูด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้
ปรับ step ขึ้นไป ปรับ step ขึ้นไปหน่อย
เราเราจัดใหม่นะทุกคน
นะให้ดูเงาเห็นไหม
แค่นี้นะไม่ใช่อะไรอีก
ต่อไปฝั่งนี้อ่าอันนี้ undercut เปิดด้วยเปิดขอบทรง
เนี่ยอย่างนี้มาใส่มากเลยมันน่ารักกับนี้นะ
ก็จะเป็นเงาตรงกลางของตรงไหน นะครับ
แล้วก็นี้ไม่รู้ว่าจะน่ารักแค่ไหนเลย
เห็นไหมอันนี้ตัดเร็วได้ไหมก็ได้ตามกำลังตามกำลังเครื่องแล้วก็ตามเส้นผม
แต่ ลูกค้าน่าจะพิมพ์ไปก่อน
ไม่หนามากเราก็เปิดได้ประมาณนี้นะครับไม่หนามากเนาะ
ได้ไหม
นะก็ประมาณนี้ นะครับถ้าอยากเร็วก็เล่นการสะบัดออกนะครับเราลองลองขอบตรงด้านบนก่อนแล้วค่อยสะบัดออกมันจะเสร็จเร็วนะครับจะเสร็จเร็ว
เราจะโยนนะใครได้เอาไปเลย โอเค
มองด้านด้านขวานี่
อีกไม่ไม่
ปัด
อ้าย
นะครับอันนี้คือการเปิดขอบทรงด้วย หนึ่งจุดห้า
ได้เลยทุกคน
เสร็จปุ๊บ เราจะใช้เบอร์หนึ่งเชื่อม
ของแถมเยอะนะ
หนึ่งจุดห้าเห็นไหม หนึ่งเชื่อม หนึ่งจุดห้า
บางค่ายจะแบบของแถมเยอะบาง
จิ้มไป ปรับ step ขึ้นปรับ step ขึ้น
บางแรงๆของจะเยอะ
ตรงไหนที่มันหนา ก็จัดการให้มันบางนะครับตรงไหนที่มันบางก็ไม่ต้องจัดการนะครับดูตามคลิปนี้เลย
ของมันจะเยอะหน่อยทุกคนหนึ่ง
นะครับดูตามคลิปนี้
สอง
ตามคลิปนี้เลย
สาม สี่
นะ นี่คือเบอร์ หนึ่งจุดห้า เชื่อมหนึ่ง หนึ่งจุดห้า เชื่อมหนึ่งต่อไป
ห้า
อ่าเบอร์เบอร์เบอร์หนึ่งเชื่อม หนึ่งจุดห้า ต่อไปเป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า เชื่อมหนึ่งนะตีผมขาวเลย ไล่เงา เข้าไป ไล่ขึ้นไป step ปรับขึ้นไป step ปรับขึ้นไป มันจะเงาสวยงามนะครับเห็นไหม พยายามไถตะแคงไถตะแคงเห็นไหม เสร็จปุ๊บพับหัวลง นะปรับ ศูนย์จุดห้า สะบัดช้าเห็นไหมช้าปรับ step สามสะบัดขึ้นไปให้มันเชื่อมรับกับข้างบน ถ้าตีนผมมันไม่เท่ากันเห็นไหมตรงนี้มันบางตรงนี้มันหนาทำไง ศูนย์จุดห้า step สะบัดไป คือเอาก็ได้ว่าใช้สายตามอง ตรงไหนที่หนาก็จะเอาปลาย ปลายให้มันบาง ตรงที่หนาให้บางตรงที่บางก็ไม่ต้องไปยุ่ง นะครับไม่ต้องไปยุ่ง
ทุกคน
เห็นไหมสวยแล้ว อันนี้คือ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า เห็นไหมตีผม ศูนย์จุดห้า
อันนี้มันจะทำแบบนี้หน่อยนะเพราะว่ามันชอบ
อ่ะเดี๋ยวมา test ความคมของ นะครับการตีผม ศูนย์จุดห้า
เอาใส่ยาก
ของลูกค้า แต่ก่อนที่จะ test
มันใส่ได้ประมาณเนี้ย
นะครับเดี๋ยวผมจะทำการไล่เงาที่จอนก่อนโดยการไถขาว
ไอ้แกสวัสดีก็จะเก็บบัมบัม
step หนึ่ง step สอง
แล้วชอบร้องเพลงนะ
step สาม step สี่ เห็นไหมเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยว เราก็จะใช้ตัว กันขอบนะครับกันขอบ
บางคนจะสั่งแพ็กการ์ดเยอะแล้วก็
ทำเหมือนฝั่งโน้นเลยนะครับทำเหมือนฝั่งโน้นเลย
แล้วก็
กันขอบนะ
ตักลูกปัดเยอะแล้วก็มาเปลี่ยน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 อะไรแบบนี้ทุกคน
นะครับทำเป็นขอบแบบ เออ เออเห็นไหมแล้วก็ไหลขึ้นเบาๆ
แล้วมันก็
ขึ้นเบาๆ
ชอบอะไรแบบนี้ทุกคนทุกคนชอบพูดกับเราใช่ไหมมันก็เลยเป็นแบบนี้เอง ใช่ไหมเราชอบของหมดตลอดเลยแล้วก็ให้ทุกคนอ่ะ
ขึ้น เสร็จปุ๊บ
แต่ทุกคนถ้าไม่สั่งเราก็ไม่เป็นไรนะแต่ของเราร้านไม่ดีก็ไม่เป็นไร
สวยแล้วเอาละเห็นไหม ต่อไปกันขอบ กันขอบตรงนี้ก็ตีให้มันโค้ง
แต่เรา แต่มัน ถ้าเซ็ตใหญ่
โค้งๆแล้วก็ปัดลง
ร้อยหนึ่งหรือว่าสามสิบก็ได้
ค่อยแซะลง
จ่ายมาเลย
มันโค้งสวยๆเลย
เอ้ย
เห็นไหมแซะลง
ร้อยหนึ่งแต่ ถ้าสมมติเป็น
แล้วก็ลองเป่าโค้งวนไป
เป็นเซ็ตกลางๆก็สามสิบ
วนไป
ถ้าเป็น
แล้วก็แตะเบาๆลงมา
เซ็ต น้อยนิดนึงก็ยี่สิบ ถ้าเป็น น้อยอยู่แต่
นี่ของลูกค้าที่ส่งมานะครับลูกค้าน่าจะเป็นพม่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ
สิบบาท ถ้าเป็น
นครปฐมนะครับ
น้อยมากก็
จำชื่อไม่ได้นะ ส่งมาสองตัวมียางหนึ่งตัวแล้วก็ตัว
เป็นแบบ อันนี้ไงอะไรวะ
ขอบหนึ่งตัวเขาบอกว่าขอคมๆขอฟันบนฟันล่างเสมอกันจัดไปตามคำขอ
เป็น
ฟันบนฟันล่างเสมอกันจัดไปตามคำขอ
เป็นห้าบาทหรือว่าหนึ่งบาทก็ได้นะ
ชัดชัดชัดเห็นไหม ดูความคมชัดๆเลย นะครับ ความคมชัดๆนะครับ
It's hard to break another
เห็นไหม นะครับ ความคมยิบเลยนะ ครับ ชัดๆเลยเบาๆตรงนี้ ปัดลงไป
It's another
นะชัดๆเลย ชัดคมเลยนะครับเช็คความคมให้ดู ขาวจั๊วนะครับเนี่ย เนียนกิ๊บขาวจั๊ว นะครับสวยงามจ้ะโอเค เรียบร้อยครับ โอเค
เราจะทำสกุชชี่นะคะสกุชชี่แบบ อันเนี้ย
ปัดลงไป
อะไรก็ได้ให้มันแบบ
กันขอบตรงนี้ก็ตีให้มันโค้ง
เอาห้าอัน
ๆโค้งๆแล้วปัดลง
หนึ่ง
ค่อยแซะลง
สอง
มันโค้งสวยๆนะแซะลง
สาม สี่
แล้วก็ลองเป่าโค้งวนไป วนไป แล้วก็แตะเบาๆลงมา
ห้า
นี่ของลูกค้าที่ส่งมานะครับลูกค้าน่าจะเป็นพม่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ นครปฐมนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะ ส่งมาสองตัวมียางหนึ่งตัวแล้วก็ตัวกันขอบหนึ่งตัวเขาบอกว่าขอคมๆขอฟันบนฟันล่างเสมอกันจัดไปตามคำขอ ฟันบนฟันล่างเสมอกันตัดไปตามขอถ่ายชัดๆนะครับเห็นไหมความคมชัดๆเลย นะครับ ความคมชัดๆนะครับ กิ๊บไหมดูนะครับ
ติดที่ปากสองอัน
ความคมกิ๊บเลยนะครับ ชัดๆเลยผมมองตรงนี้ ปัดตรงนี้ก่อน นะชัดๆเลย นะคมเลยนะครับเห็นความคมให้ดู ขาวจั๊วนะครับเนี่ย เป็นกิ๊บขาวจั๊ว นะครับสวยงามนะครับโอเค เรียบร้อยนะครับ โอเค ชัดๆให้เห็นด้านหลัง ทดสอบปัตเตอร์เลียน ให้ลูกค้า สองรุ่น ตามคลิปนะครับ
มีไซส์แล้ว สอง บ๊ายบาย